ไงครับ
แม่ใหญ่เดี๋ยวเราเสียงเรา
ไงครับ
โอ้ตบเลยวะพี่น้อง ว้ายได้อีกแล้วได้แก้วอีกแล้ว หนึ่งศพครับหนึ่งศพอีกแล้ว โอ้ในการ
เป็นเด็กนะครับบ่
กินมันพี่น้องเลยเผื่อควร
เฮ้ย ขนาด
ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม และอย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ
แซ่บ
มาเห็ดจังลุงมือนี่เฮา
ครับไส่เบ็ตครับ
ไส่เบ็ตติ
ครับ เนี่ยอะไร
แต่อันนี้เงี้ยยังใส่อุ้งดู
กี่ดิบ
โอ้นี่เป็นแง่ขี้หลีดเนาะ คุณนะเห็นบ่พี่น้องเอามันคือบ่โฟกัส ผมยังไตอยู่
ดินดิน
นะ มาไส่เบ็ตอยู่ทุ่งนาครับมื้อนี้โอ้บรรยากาศดีเบิ่ง
จัดดีเขา
บรรยากาศเด้อพี่น้องพุ่นนะ สุดยอด บรรยากาศดีข้างห้วย พุ่นนะ เดี๋ยวเพี้ยนให้เบิ่งครับผม ไปตามไปเฮา <coughs> นี่อันนี้พานเตยครับนี่พานเตย
ใส่สองคนครับ
กำลังใส่
ไล่ป่า
ใส่อันที่มันเขามันกินไปติเตย
เงี้ยครับมันหล่อนครับ
มันหล่อนมันหล่อนเนาะ มันแม่นกินเป็นตะเหลาด้วยติ แต่ว่าคันบ่ได้มื้อนี้ก็สิได้ขัวขี้หลีดกินแล้วครับ
ว่าแล้วครับ กี่ดิบแม่ใครย่างดีพุ่นครับพุ่นนะครับ
พูดอะ เต็มอาญาเลยวะ ไปเฮา ไปตามไปเรื่อยๆครับ เขากำลังเขียวงามพี่น้องเอ้ยบ่ ยอด นี่ครับ ที่ใส่เกาะมันไว้แล้วก็เอามันไว้สิมันสิดิน เสียงนก ค่ำแล้วนกก็เขาหั่งแล้วพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตะคนแล้วบัดนี้
เสียบง่ายมันหกเสียบเลยหกหกผมก็เสียบเลย มักจะมองเปลี่ยนครับ
มองหกนี่จะบ่เขาดีติ
เขาดีอยู่ครับเสียบง่าย
เสียบยากติ
ต้นไม้มันอยู่แต่คำไปเลยป่ามันเขา
เสียบไปซะก่อนบ่
เสียบง่ายเลย พอดีเลยเสียสิได้ปราบ นี่กิริตปัดพอดี นี่เราเนี่ยกิริต ทั้งเสียบเซเว่นคน บริเวณนี้ไอ้เสียบสบายสามเนาะ แล้วเขาไม่ยำไม่ได้แบบนี้ เดี๋ยวคำๆ นึงมาเขาไม่ยำ เสียบสบายสามเนาะเสียบเนี่ยเนาะ
เอาคำจังหน่อยเขามาหยามมันบ่ เออ ไปเฮาชมบรรยากาศ
ให้ไหม ให้ไหม
ไปละ ไปละ โอ้โอ้ ได้การแล้วพี่น้อง
แก้มครับ
ได้การแล้ว ฮะ
30,000 บุตร
โอ้ เข่งแม่ตัวนั้นเช็คดู โอ้ ได้การ หากินหมานอยู่ตัวนี้
แม่ 30,000 ครับตัวนี้
ฮะ
แม่ 30,000
หากินหมานอยู่หรอกเนาะ
ครับ
ได้การแล้วพี่น้อง
ครับ
โอ้ งาม ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ งามดี ไปเฮายามไปอีก มาฮอดเถียงกันลงเดี๋ยวเฮาค่อยลงไปยามใหม่แม่นบ่
ครับ ยังค่อยยามใหม่ครับ
เดี๋ยวค่อยลงไปยามใหม่เนาะ
ครับ
สุดยอดครับ มีอีสมิงไพร ไพรสมิงขาว ดังไฟอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่น
เตรียมการเลี้ยง
ย่างใส่นี่เลยครับพุ่น มาทุ่งไฮ่ทุ่งนามันก็ต้องมีเนื้อมาแกมแหน่จักหน่อย พี่น้อง อันนี้เป็นหยังนี่ลุง เฮ็ดมาแตะบ้านติ
ครับ ต้มไก่นี่ครับ
กันหิวว่าติ อันนั้นก็เป็นสมตัวนั้น สม
สม
สมเนื้อ
สมเนื้อ
อีแม่ห่อให้ <laughs> สมเนื้อ อีแม่ห่อให้ ครับผม โอ้ สุดยอด สุดยอด เอาใส่อีไพรสมิงก่อน แบบลูกทุ่ง ลูกทุ่งเลย สุดยอด ใส่แก้วนี่รส แก้วแบบลูกทุ่ง ต้องกินแบบสิ ใส่รสติ หอนวือได้ติ มันฟังแบบได้บ่ โอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่ทุ่งนา นี่ ต้องอยู่แบบลูกทุ่งจังซี่ครับผม คนเฮาจะไปคิดหยังมากมายครับผม ใช้ชีวิตแบบหรูหรากระต่ายคือกันครับผม ใส่จังซี่ดีกว่าเฮา บรรยากาศดี บรรยากาศสุดยอด คือจั่งผมถ่ายให้เบิ่งครับ สบายสบาย ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาบ่ต้องไปคิดหยังหลาย เงิน 5 บาท 10 บาทก็อยู่ได้ เมืองกรุงอยู่บ่ได้แล้วครับ
มีแนวอย่างมากินอยู่เนาะ
แม่น สุดยอด ผมถ่ายนี่ถ่ายพยายามถ่ายให้เบิ่งวิถีต่างจังหวัดวิถีอีสาน เขาเจ้าเป็นอยู่เลย หาใส่เบ็ดใส่ขอ พี่น้องเอ้ยตึกแห
อยู่หากินให้โล
ใส่แต่ว่าใส่น้ำก่อนบ่ได้ <laughs> ในการติดตามกันไปเรื่อยส้มไปเรื่อยมื้อนี้ยาวๆเลย
ออกความท้อง
บ่ได้มาใส่เบ็ดเลยไอ้พวกนี่ใส่อยู่
เดี๋ยวลงเนาะ ปุ่นน่ะ
ใส่
นั่งระวังเฮานั่งพักผ่อนบ่เตยถ่ายอีกหน่อยเนาะ
จังหน่อยครับ มักจะมีงับเงียบจังหน่อยใส่เบิ่งบัด
ใส่อีมัดสมิงงับแงบก่อนจัดลงเฮา ใส่เลย
เมื่อมันก็มานอนดี
โอ้บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ สุดยอด คุณใส่ก่อนขั้นแรก
นะครับ โคตรชัดเลย
บรรยากาศกำลังคำลงแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำขึ้นแห้ง
คุณ กำลังคำลงแล้ว มีกล่องไฟพร้อมพุ่น กล่องไฟไว้ให้ย่างปลาเฮาบัดนี้
ได้ย่างแท้
ย่างแท้ สุดยอด
โอ้แบบนี้
อันนี้ก็สิแม่น ต้มไก่ห่อมาย่านหิวเขาเนาะแม่นบ่
ใส่แทน
ซัดเลย ได้สมใครอยู่ได้สมมาครับ ไปได้สมมา เอาไปลง เฮ้ย อีมัดสมิงอ่ะเอา กับแค่ไฟนี่สมเนื้อนี่ ใส่จะเนื้อมือคลิปมาได้ก็กินเนื้อเป็นตัวใส่ไปเลย
ต้มนี่ดีเด้
ครับ
บรรยากาศดี
ไปยังกับต้ม
ไปเดี๋ยวไป เจอกันไปเรื่อยละ
บ่มีแหก็ได้ผม
เอาขาลงก็ได้เจ้ย
ไปจกเอาในหูบัดนี้
ในเวลาเขาไปยามเบ็ดเราตีลุง
ครับยามเบ็ดเราครับบัด
ไอ้ในการ
หากิน
มื้อนี้หากิน
บ้านของแท้
มื้อนี้หากินพี่น้องเอ้ย
ผู้บอกไทยบ้านของแท้
บ่แม่นว่ากินเป็นแต่เรา หากินก็เป็นแต่ว่าก็เอาเรามาคือเก่า
ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้เนาะ
ไฟสมิง
ไปยามเบ็ดเนาะเนาะวันนี้เนาะ
ยามเบ็ดครับ
ไป
รอบนี้
ยามเบ็ดเฮา โอ้พุ่นนะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ น้ำ ไหลจอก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 
ร้อนมืดร้อนดีดีเท่
ร้อนบ่ ลง
ร้อนดีแท้
โอ้เดี๋ยวยามล้างไม้เนาะ ไปเรื่อย เอ้โอ้ มายามมารอบนึงแล้วครับพุ่น
สวัสดีครับ FC อีสานเขียว
<laughs> อันนี้อหย่างนี่ยามใส่อัน
ใส่เงี้ยหัวครับ
ใส่แง่หวกอีกเนาะ อันนี้ใส่แง่หวกครับผม
สวัสดีนะครับทั้งหลายครับ FC โล2โลก็ว่ากันไป
ไม่ได้แก่เลยติ
ว่าได้แก่อยู่
นี่ใส่หวกนี่เนาะ เอาหวกไปมกกินสิบ่แอบแซ่บบ่ฮึ
ได้หมดครับตึงหมกหัวกตึงขวดที่รีด ปลาว่าได้ไปที่
โอ้นี่ครับ
เสียบเลย
มานอนถ่ามานอนถ่า
เงี้ยหัวใส่มัน
นอนถ่า
เงี้ยหัวมัน
เตยลองไฟเตยออกดูนะ คุณครับเห็นบ่พี่น้องคุณนะ
ไอ้ตั้งไม่เห็นวันนี้ก่อน
เห็น นำคือมือมันมานอนถ่าเบ็ดพี่น้องเอ้ย
มันหากินเบ็ด
เดี๋ยวรอบนี้เจอแท้
เรียบร้อย
เดี๋ยวรอบนี้เขาใส่เนาะเตยเนาะ
แม่นครับ
ใส่ลงไปแล้วเจอแท้บัดนี้
พอดีเลยค่ำ ผมกลมมันเลย
ซ้ำใส่ไม้แหละครับบัด
เออนี่
พี่น้องซ้ำใส่ไม้ครับ ซ้ำใส่เบ็ดไม้พุ่น กวาดเอาลอง
นี่
เหลือสำนันละได้กัน
เดี๋ยวเขามายามอีกรอบต่อไป
ให้มัน
มาลุ้นกันบัดรอบต่อไป
กินแท้ มีสองเงียนบ่
ของเนี่ยครับ
เบิ่งว่าเงียหัวกับเงียขี้ดีได้สิมานกันบ่
มันก็กัน
ผมว่ามันเงี้ย
มันใส่ตัวนั้นแหละครับบัด
เงียขี้ดีดกับเงียหัวกันได้มานกัน คอมเมนต์ไว้เลยพี่น้อง
มัดกันเลย ตรงเนี้ยนี่
แต่ว่าผมคอมเมนต์มันพอเดี๋ยวผมกินเหล้าอย่างเดียว เมาอย่างเดียว
กินแต่เราไล่ก็หากเลียดเด้อ
พี่น้องให้พี่น้องรุ่นเอาบัน
คือหมูผม
โอ้พี่น้องพูดอ่ะติดอีกแล้วเตยลงไปว่าบ่รู้เตย
ได้การปลาดุกบันปรากฏปรากฏปรากฏ
เอ
เพื่อนปรากฏหรือปลาเชี่ยมปลาเชี่ยมแล้ว
อย่างยามไปยามมา
ปลาเชี่ยมแล้ว
ปลาเสียมโอ้ปลาเนื้ออ่อนคือกัน
โอ้ได้การบันพูดอ่ะ
โอ้ได้การพูดอ่ะ
นี่ครับ
มึงครับซุ่มเข้ามาครับพี่น้องครับซุ่มเข้ามาครับโตเครื่อง
ให้มันตัวใหญ่ๆดิ
โลได้เลยครับพี่น้อง
ได้แล้วครับเห็นบ่
เบ็ดกระโดดเนี่ยมัน
ในการ
หลังน้อยๆเลย หลังน้อยๆเลยเบิ่งบ่วงเบ็ด
รอบสองติไปลง
นะครับรอบสอง
ฮะ
รอบสองครับ
รอบสอง รอบสองก็เป็นซีซี
หัวบัวเด้อ เป็นได้
ได้ละลุง
นี่ครับ
ติดแล้วบ่
นี่นะครับนี่ครับ
เอ้ย
หนึ่งแล้วมัน
ในการแล้วหลังจากย่างหยับมาได้ละ
ครับบึ้งตัวข้อรถพุ่น
โอ้
โอ้หากิน
คอใหญ่
มัน
หกขีดเด้อน่ะ
พุ่นเดียว
พูดอ่ะ
หากินหกขีดเด้อน่ะ
คอใหญ่ครับ
ในการเก็บไปอีกหนึ่งทบแล้วพี่น้อง
นี่ครับแต้มไปเรื่อยๆ
แก้วแล้ว
แต้มหนึ่งสองแต้มหนึ่งดี
จากผลพิสูจน์เมื่อนี่ติดอันนั้นดีก่อนเนาะติดเงี้ยก็
นี่กิเลสกับ
เงี้ยกิริต
เสียว
เงี้ยห่วงนี่ต้องเอาไปมก
เฮ้ยเอามากิเลสมา
ครับตามพันเตยมา หลังนี้บ่ติดบ่
บัวครับ เบิ้งนะครับ
มึงหลังนี่ไปนี่เห็นละ โอ้ตบเลยวะพี่น้อง ว้ายได้อีกแล้วได้แก้วอีกแล้ว
หนึ่งศพครับ
หนึ่งศพอีกแล้ว
โอ้
ในการ
เลิกแกว่ะอ้ายเนี่ย
สวบแล้วยานหิวอ่ะ
หิวได้บุเหลียว
เออ
คุณเนาะลงหอดคุณเนาะ
นี่กิเลสด้วยนี่
นี่
เฮ้ย
ยังขี้เกียจนอนเด้
นี่งาม
กูนะ ใส่กำลังงามพอดี กำลังงาม
น้อยครับ
กูนะโอ้ แน่นอน
นี่กิเลส
ในการ
เนี่ยหัวมันโตเลย โอ้เลยป่ะ มันมาหมูกุบสูบไอ้ก็ หมดน้ำมันดิ มันก็มาบ่ได้ดิ
เรียบร้อยแล้ว เมื่อได้จัก
เนี่ยก็
พนอ
นี่เลยครับที่กอกหากอก
ลง เห็นบ่
ไม่ถึงว่าน้ำมันรถกู
โอ้
นี่ครับ
เขากีกินเนาะพี่น้อง
นางดีพอได้ปิ้งครับนี่ครับ
ก็ได้ปิ้ง
เขาเลี้ยงนี่ครับบ้าน
ปิ้งกีกินครับพี่น้อง เดี๋ยวกีกินเลย
เขาเลี้ยง คนเอาไปเข่งไปไงครับ
แม่ใหญ่เดี๋ยวเราไปเคียงนะพูดเนาะตกไง
เข่งแม่ไงครับนี่ครับเพื่อนน้อยเมีย30,000ยิน
แม่30,000หยิก
คนเดียว เนี่ยมีสองแม่
ไปกับอีสมิงไพ่หน่อย <laughs> ไพ่สมิง เฮ้ยสุดยอด นี่กับกีอันนี้ โอ้กีอย่างนี้ลุงเปิดบุ้งดู คุณนะ กีสมตัวนี้ไหม
ที่สมครับ
กีสม
ฮ้อนๆเลยบาดนี้ กีป่ายังบ่ทันเด็ดตาเกลือครับ
กีป่าเดี๋ยวจะหน่อยครับผม
ตาเกลืออยู่
เกลือท่าอยู่ครับเดี๋ยว สักพักก่อน
นี่พริกหน่วยเนาะ
คุณนะ
พริกหน่วยอ่อนเนาะเนาะ ใส่กับปั่นโอ้ย อยากปั่นยัง
เนี่ยคือพี่น้องเอ้ยคุณ
ครับ
ยอด กายดีผลทุ่งนาแต่ว่าช่วงนี้ไปเห็นบรรยากาศแล้วเห็นแต่บรรยากาศช่วงเป็น
หอม เหมือนหมดแล้ว
มืดแล้วมืดแล้ว
นี่เสียงเกียดเสียงกิเลสครับบาด
ยังเขียดเลยบ่เนี่ย คุณนะ พี่น้องเอ้ย
ม่วนคือเขาครับ
อีตัวมิงไพ่
เนี่ย
โอ้ย สุดยอดครับ
ม่วนคือเขา
บรรยากาศ ดีครับมาอยู่แบบเสกดี มาอยู่หาอยู่หากินสิดีครับพี่น้องสุดยอด นี่บอกให้ บางคนอยากมาอยู่สิกับบ่ได้มาอยู่ ใครให้งานอยู่อัน ใครให้งานอยู่อันนั้นกรุงเทพตัวลงเนาะ
ครับ ก็เลย
ไปเฮ็ดงานแต่ส่วนหนึ่งบ่ได้มาอยู่เด้บ้านน่ะ ต้องใส่ก่อนสมิงไฟ
ที่ฮอด บ้านนอกคอกน้ำลำลำผู้ดิ
พอได้เบิ่งเราคิดฮอดบ้านนอกก็กดติดตาม
ครับ
ไปมีเรื่อยๆเนาะลุงเนาะ
ครับเดี๋ยวมีเรื่องไอ้เรื่องเรื่อยๆครับ
กด Subscribe กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมคอมเมนต์ไว้ตัวอยากให้เฮ็ดอีหยัง เดี๋ยวเขาลงปอสิไปจัดการ ไปห้องไปย่างปลาเลย
ลูกลำเผาคนเดียว หายไปเรื่อง
กีปลาพี่น้องเอ้ย ปุ่นอันนึงก็ตกขอดหมอดช่วงไต่ บรรยากาศดี
กินหลอกกัน กินหลอกกัน ครับ
ในการ
เนื้อ
โอ้
เข่งไงไปเข่งไงรุดหีบปานนี่
เหนือเรามันเผาเองนะของดี
เปรี้ยวแท้ไอ้ปอ
ฮะ
เปรี้ยวแค่หิวไหม
ของแคบ
กีพี่น้องเอ้ยสุดยอด
โอ้ได้การเลย
ปีนอูมึงลง
แคบขนาด
ยอดเลย
ผู้ใดมาอู
ยอดเลย
นั่น
มีเถียงหน้าหน่อยพร้อมเนาะนี่
นั่
งเล่นบางๆอีกสุดยอด
โอ้ยพอดีมัน
เออ
เอาสิแล้วเราเป็นสองขวดแล้วเนี่ย
<laughs>
ขวดนึงมาตัวนี้สองคน สองคนเนี่ย ทำกินสองคน
ทุกแกะปานนี้
เป็นไงลุงใส่บ่ดู
คนน่ะไปเข่งห่อ
คือว่าดิ
เมีย30,000ผู้เดียวผู้เดียว
ฮะ
เมีย30,000เอาไปเอานี่ไป พูดแล้วสุกครับบ้านนี้
สุกเล็กแดงคือเงา
โอ้กินเลยกันโอ้โหโอ้ยเยอะ โอ้ย
มันสู้ เออ มันต้องสุก
โอ้ย เสียงมันขังเดียวเนี่ยเนาะ
อุ้ย
ก็ใหม่วะ ใหม่ขังเดียววะ
จับบ่ดอนสิมันก็อยู่อยู่เด้
น้องเอ้ยคุณนะใช่ไรแก้วบองใหญ่
พี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาเนาะ สุดยอดเลยว่ะ เดี๋ยวทาสุกๆขึ้นหน่อยครับมันนำมันบัดนี้ ได้ตีตัวหนึง
ครับตัวนี้
โอ้แน่นอน
สุกแล้วครับ
ยังปลานิดหน่อยโอ้ปลาโอ้ปลาเค็งแม่30,000
ปลาเค็งแม่30,000
30,000ผู้เดียว
ว่าปลานิดหน่อยเว้ย
ใส่เลยสุดยอดบ่ลง
โอ้ยไก่ไอ้นี่มันยังตัวใหญ่
ครับเป็นนิดหน่อย
นี่พวกเป็นยังผล โอ้ควรห่วยๆเลยว่ะฮ้อนๆนะ
สู้หอยไก่วันปลาเค็งหมดเอิ้นวันปลานิดหมด
ครับ
เป็นไงสุดยอดเนาะ มันได้ตัวน้อยก็เสียบเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ทุ่งนาเนาะ
มันพร้อม มัน เข็งมัน
เอาไอ้บ่ไปเฮ็ดงานบ่
เฮ้ย
พี่น้องเอ้ยขึ้นเยี่ยมตา พุ่นน่ะมันฮ้อนเนาะ
โอ้ยนี่ละมันขัก
บ่มีแนวกินเนาะ
สมิงสมิงสมิง
เป็นได้หอมยินเลย
เข่งมันๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
น้ำปลาต้องน้ำปลาต้อง
ครับ
คนที่สองสิ
ที่สองคนที่สองคนเนาะใส่สองคนเนาะ ไอ้ปอนกินพันแล้ว
เหนื่อย
มาที่แรกบ่พอร้อยปอน
ขนาด
เดี๋ยวนี้มีแต่เสียงผู้เดียวเดี๋ยวนี้ครับ
ปวดนะ
บัว
มันแซ่บแท้
ปลาตัวเนี้ย
ของแท้
เฮ้ยได้การแล้ว มาใส่แก้มเราดูลุง อยากปิ้งปลาเฮา
ขอท่า
บรรยากาศสุดยอดพี่น้อง
ใส่เลย บาน
เอาแม่
บูเบิ่งในกล่องก็ดูดีอยู่ตัวแล้วเนาะ
โอ้หักเลยมัน
ออกมาแม่ออกมาเลย สุกแล้ว ออกมาเลย
เอียงอะ
เออ
การเป็นยัง
เอาลงไปก่อน
โอ้ใส่ใส่
ใส่ก่อนอุ้ย
ใส่
พี่น้องเลยนะ กลางทุกคน สุดยอดเด้ปลาคอด้วยนี่ปลาคอด้วยนี่
ของเสียบปลามันเท่ๆเท่
พูดนะ มันไก่
คนหนึ่งเลยปะ
ๆปลาก็มันเหรอ
บรรยากาศพูดนะ
ในการมองปลามัน
ห่างหวังไฟพร้อมเดี๋ยวอีไฟสมิง
เฮ้ย
ครับ
ขี้หักได้เห็นแล้วอันนี้
ของไม่ปลามันเขาจังซี่แหละครับของไม่ปลามัน
เอายกกันยกกัน
เลยอย่าสิครับให้มัน
เอาดำดำดำ
น้องเลย
เอากึบกันกึบกัน
ใส่เลยพุ่นนะ
กึบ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  กึบ
เพื่อนไปไงข้างหลังเนี่ยนะ
ปลาปลาปลาใส่ไปดิปลาใส่
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดได้เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดซับตะไคร้ใบมะกรูดกับโคตรค่า ซับค่า สุดยอด
เขาคั่วหัว
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะลุงเนาะ
ครับ
สุดยอดบรรยากาศบ้านนานาเที่ยวไทยวังเสาร์นี่เนาะใส่เบิ่ง
งาน
สำหรับคลิปนี้พบกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ